ก็คลิปวิดีโอนี้ผมทำมาเพื่อเอาไว้ดูเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่อยากดูด้วยกันก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมจะหามังงะหรือการ์ตูนใหม่ๆมาลงให้เรื่อยๆและอัปเดตตอนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนท่านใดที่อยากจะโดเนทเป็นกำลังใจให้ผมก็ผมจะทิ้งเครดิตไว้ตรงนี้นะครับ งั้นไปรับชมกันเลยครับ
ณ ลานประลองอสุรา ไม่ใช่ร่างจริง ข้าอุตส่าห์ว่าจะไม่เปิดเผยพลังเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา แต่ตอนนี้ข้าต้องหาทางเอาชนะให้ได้ เล่นซ่อนหา คิดว่ามันสนุกหรือไง กาลเวลาที่เหี่ยวเฉา ดังกระสวยแห่งความฝัน อะ บุรุษผู้นี้เป็นศิษย์ของที่ใดกัน สามารถมองเห็นเคล็ดวิชาของข้าได้อย่างไร เจ้าพลาดแล้ว อะ ดอกบัว ยังมีอีกนะ ดอกบัวโกธา เคล็ดวิชาลับดอกบัว ดวงจิตเทพสวรรค์ ใช้ปานจิตสัมผัสของศัตรูเพื่อเป็นพลัง ในการทำให้ บัวเบ่งบานออก ในขณะที่เคล็ดวิชาลับดอกบัวที่บานออกพลังที่หนาแน่นจะหุ้มร่างและกักขังวิญญาณของศัตรูเอาไว้ ให้ไร้สติ ฮะฮะ ผู้ชนะ หยางไค ห้องรับแขก สหาย ข้าคิดไว้อยู่แล้ว เจ้านี่มันโชคของข้าจริง ไม่ต้องห่วง เจ้า จะได้ไม่น้อยเลย นี่นับดู ข้าแถมให้เป็น11 ล้านเลย คงทำเงินได้ไม่น้อยเลยสินะ ต้องขอบคุณเจ้า ข้าเห็นแววตาแต่แรกแล้ว แล้วก็เจ้าอยากจะลอง สักทีไหม ข้าทำงานเสร็จแล้ว อย่าเพิ่งไปสิ ทุกอย่างต้องต่อรองได้ นอกลานประลอง รับไปสิ นี่ข้าให้ ไม่ได้เจ้าค่ะ นี่มันเกินกับที่ข้าให้ยืมไปนะเจ้าคะ รับคืนไปเถอะนะเจ้าคะ ก็ได้ก็ได้ งั้นเจ้าก็เก็บเท่าที่ข้ายืมเจ้าไปที่เหลือก็เอามาคืนข้า ในที่สุด กลับไปโรงเตี๊ยมสักที ณ โรงเตี๊ยม พี่ไปทำอะไรน่ะ ออกกำลังกายยามค่ำน่ะ เจ้ากลับมาแล้วเหรอ เข้ามาสิ นายหญิงรอเจ้าอยู่ข้างใน เอ๊ะ นายหญิง ฟุบ โอ้ย ทำอะไรน่ะ เจ้าหายไปไหนมา ทำไมไม่กลับห้อง เมื่อคืนสตรีที่ข้าจ้างวานนางชวนข้าไปพักด้วย อายุน้อยแต่เรื่องแบบนี้เก่งจริงๆนะ เที่ยวไปอยู่กับคนนู้นคนนี้มันใช่ไหมเจ้าเด็กบ้า ฟุบฟุบ โอ้ย น้อยอะไร ข้าอายุจะ200 ปีแล้วนะ อย่าตีข้า โอ้ย ตามข้ามานี่ ให้ตายสิ หากข้าพอจะมีพลังสักหน่อย ข้าคงจะไม่ถูกกระทำเช่นนี้ใช่ไหม ฮ่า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  มาแล้ว เขารู้อยู่แล้วสินะ ลุกนั่งพันครั้ง จากนี้หากเจ้าไม่ยอมกลับห้องอีก มันจะไม่ใช่เหมือนวันนี้แน่ ร้านอาหาร ฝั่งข้าตอนนี้กำลังไปได้ดี ไม่นานก็คงหมดแล้ว ฝั่งพี่ไปล่ะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร หรือเพียงร้านเดียวที่ปัญหารับมือได้ค่อนข้างลำบาก หืม มีพวกที่กล้ากับโรงเตี๊ยมด้วยเหรอ โรงประมูลเฟิงอวิน ธุรกิจของแดนเนรมิตสำราญเฟิงอวิน พวกเขาอ้างแบบใด อ้างว่าไม่มี อยากได้ก็ให้นายหญิงไปทวง อย่างไข้เจ้าลองไปดูไหม พวกเขาไม่เคยเจอเจ้าบางทีพวกเขาอาจจะมีปฏิกิริยาอยู่บ้าง เอาสิ อย่างไรก็ต้องลอง เยี่ยม นี่มันอะไร โอ้ คนเยอะเช่นนี้ เหมือนวันนี้จะมีงานประมูล คนก็เลยเยอะแบบนี้ นั่นเจ้า นั่นคือเจ้าของโรงประมูลเฟิงอวิน เจินฮวา ก็ไปคุยเลยสิ ไปให้พ้น แล้วอย่ามารบกวนเจ้าของร้านอีก ประตูหลัง เห็นไหม โดนโยนออกมา โดยที่ไม่กล่าวอะไรสักอย่างสักคำ เจ้าอวินเจิ้นฮวา มันดูถูกโรงเตี๊ยมของเรา ใจเย็นไว้ ข้ามีแผน อ๋อ ไม่เกินไปเหรอ หากทำแบบนั้น ชื่อเสียงของโรงประมูลเฟิงอวินแหละ เละแน่ แบบนั้นพวกเขาจะโกรธมาก ไม่เป็นไร ถ้าเราสามารถนำค่าเสียหายกลับมาได้ ที่เหลือก็ไม่ใช่เรื่องของเราแล้ว ยังไงก็ตาม เราต้องหาวิธีเข้าไปให้ได้เสียก่อน โอ้โหโผล่มาถูกเวลาจริง ได้สิ ข้าพาเข้าเอง แต่โรงประมูลไม่ใช่ลาน ไม่ใช่สถานที่ต้องห้าม ทำไมเจ้าถึงขอให้ข้าพาเจ้าเข้าไป เจ้าสร้างปัญหาอะไรไว้ ไว้วางใจได้ พวกข้าจะสร้างปัญหาได้อย่างไร ขอบคุณที่เจ้าของร้านเผยอุตส่าห์เป็นห่วงเป็นใยกัน อาปากก็เห็นลิ้นไก่ เห็นแก่ว่าเจ้าได้สร้างประโยชน์ให้กับข้าก่อนหน้านี้ ข้าช่วยเจ้า ก่อนหน้านี้มันแทงส่วนอย่างใครไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมันได้เงินวะ แต่หลังจากที่เข้าไปแล้ว เราต้องอยู่คนละส่วน และทำเป็นไม่รู้จักด้วยกะ ไม่มีปัญหา ท่านหยาง ท่านเองก็มางานประมูลด้วยสินะ เอาเจ้าเองก็มาด้วย ข้ามาเที่ยวเล่นน่ะ ว่าจะมาดูว่ามีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า วันนี้ข้าได้ยินว่ามีโอสถมหาวิถีด้วยนะเจ้าคะ ท่านอยากจะลองเสี่ยงดูไหม ไว้เจอกันนะ โอสถมหาวิถีจะช่วยปรับแต่งประทับต้นกำเนิด เริ่มที่ 5,000 เพิ่มครั้งละ 500 15,000 20,000 ข้ารู้ว่าโอสถมหาวิถีนั้นเป็นที่ต้องการอย่างมากในเขตแดนเหนือจักรพรรดิเทวะ แต่ราคาของมันเกินไปกว่าที่ข้าคิดไว้มาก 30,000 34,000 เฮ้อ หมดหวังแล้วสิ โอสถมหาวิถี 34,000 มีใครให้สูงกว่านี้อีกไหม 40,000 อะ ไอ้โง่ที่ไหนมันมาประมูลเกินราคาตลาด โอสถมหาวิถี 40,000 แต่ว่าทับต้นกำเนิดของท่านหยางหลอมรวมธาตุแล้วโอสถวิถีไม่ได้มีประโยชน์กับเขามากนัก เพื่อข้างั้นเหรอ ตอนนี้อยู่ที่ 40,000 โอสถมหาวิถีขวดที่สองอยู่ที่ 34,000 มีใครจะเพิ่มราคาอีกไหม 40,000 41,000 ราคานี้มาถึงขีดสุดแล้ว 50,000 เจ้าเป็นบ้าอะไร เจ้าจ่ายโอสถเปิดสวรรค์จำนวนมากเพื่อสิ่งนี้เพื่ออะไร โอสถมหาวิถีขวดที่สาม 60,000 หากเจ้ามีคุณสมบัติไม่เพียงพอ ซื้อไปมามากแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ เงินข้า ข้าจะใช้ยังไงก็เรื่องของข้า ไม่ใช่เรื่องของเจ้า ห้องพิเศษ6ข้าคิดไว้อยู่แล้วว่าเขาจะมาสร้างปัญหาที่นี่ ท่านหยางซื้อโอสถมหาวิถีไปมากกว่า3 ขวดแล้ว มันไม่ได้มีประโยชน์กับเขามากนัก ทำไมถึงต้องการมันในจำนวนมาก เขาต้องการปั่นราคา ขวดที่สี่ นายท่านต้องการเสนอไหมเจ้าคะ 60,000 เฮ้ย รวยนักใช่ไหม ข้าจะเล่นกับเจ้าเอง เอาให้กากโลหิตออกมาเลย ในเมื่อซื้อไม่ได้ก็ต้องแบบนี้ เฮ้อ แล้วจะเป็นยังไงถ้าข้าไม่ต่อราคา 60,000 ครั้งที่หนึ่ง 60,000 ครั้งที่สอง บ้าน่า เอาจริงเหรอ ข้าต้องจ่าย 60,000 เพื่อโอสถมหาวิถีเนี่ยนะ ข้าหมดตัวแน่ ราคา 60,000 ข้าคงต้องเอาสมบัติที่มีไปจำนองเพื่อมาใช้ซื้อโอสถมหาวิถี ไม่ โรงประมูลเฟิงอวิน 60,000 ครั้งที่หนึ่ง 60,000 ครั้งที่สอง อีแบบนี้ข้าคงจะต้องหมดตัว ไม่พอข้าจะต้องจำนองสมบัติเพื่อเอามาจ่ายด้วย ฮึ 70,000โอ้ยเกือบไปแล้วเกือบแล้ว ขอแสดงความยินดี นายท่านโอสถมหาวิถี ทั้ง10 ขวดเป็นของท่าน เจ้านี่มันโง่ชัด มีเงินและยังมีเขา แต่รวยจริงอันนี้ข้ายอมรับ เจ้าซื้อสิ่งนั้นด้วยราคาเกินกว่าปกติ เจ้ามีมาพอที่จะจ่ายจริง คงไม่ได้เป็นการเสนอราคาที่มุ่งร้ายหรอกนะ แม่นางข้าขอตรวจสอบได้หรือไม่ว่าเขามีกำลังทรัพย์อยู่ในมือจริงหรือเปล่า ข้าเองก็สงสัยนะ เป็นใครมาจากไหน ถึงมีทรัพย์สินเยอะแยะแบบนั้น แบบนี้มันมาสร้างปัญหาชัด ใช่ใช่ตรวจสอบเลย มีอะไรแปลกจริงด้วย เขา แต่ก่อนหน้านี้ข้าได้จ่ายค่าชดเชย และยังจ่ายต่างหากไปให้เขาอีกตั้งล้านเม็ด ด้วยราคาที่เขาประมูลไป มันเกือบไปทำให้เขาหมดตัวได้เลยไม่ใช่หรือ ผู้อาวุโสอวี่มาดูไหมเจ้าคะ สหายขออภัย เรื่องตรวจสอบน่ะไม่มีปัญหา แต่การกระทำเช่นนี้ไม่ต่างจากการใส่ความแก่ข้า หลังจากการที่ตรวจสอบแล้วจะทดแทนข้าอย่างไร ท่านต้องการอะไร แน่นอนว่ามันคือขอโทษ เด็กนี่กล้าท้าทายโรงมูลเฟิงอวินงั้นเหรอ แน่นอน ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเจ้ามีกำลังทรัพย์มากเพียงใด หวังว่าผู้อาวุโสวี่จะไม่กลับคำนะ นั่นนะนี่มัน ไม่ต่ำกว่า100 ล้านเม็ดในแหวนวงนี้ ไม่แปลกใจที่เขาจะไม่มีท่าทีกังวลเลยต่อหน้าของข้าด้วยซ้ำ นี่ สหายน้อยผู้นี้มีคุณสมบัติมากพอที่เสนอราคา ข้าเองที่ผิดพลาด ข้าต้องขออภัยเป็นอย่างสูง การประมูลดำเนินการต่อไปได้แล้วใช่ไหม คนที่มีทรัพย์สินมากมายขนาดนั้นจะต้องเป็นบุคคลที่ผู้ยิ่งใหญ่อยู่เบื้องหลังแน่ อย่าทำให้เขาขุ่นเคืองจะดีกว่าอะไรนะ เจ้าเด็กนั่นเอาโอสถเปิดสวรรค์10 ล้านเม็ดไปเป็นหลักทรัพย์ของตัวเอง ต้องเอาไปให้แม่นางหลานไม่ใช่หรือไง แย่แล้วเจ้าเด็กนั่นกำลังตามทวงค่าเสียหายจากร้านค้าต่างๆ เกรงว่าในนั้นจะต้องมีไม่ต่ำกว่า100 ล้านเม็ดอย่างแน่นอน ท่านหยาง ได้รับของทั้งหมดจากการประมูลเขาจะสามารถจ่ายได้ นายท่าน นี่เป็นของท่าน จะต้องได้รับ ราคาทั้งหมดที่ท่านประมูลคือ 11,360,000 โอสถเปิดสวรรค์เจ้าค่ะ โอ้ ไปกันเถอะ นายท่านยังไม่จ่ายเงินเลยนะเจ้าคะ โรงประมูลเฟิงวิ่งของเจ้าเป็นหนี้พวกข้า11เป็นหนี้พวกข้า10 ล้าน ข้าขอนำสิ่งเหล่านี้เป็นหลักประกัน หากต้องการคืน ก็มาชดใช้ค่าเสียหายนะ เจ้าเป็นพวกที่มาทวงค่าเสียหายก่อนหน้านี้เองสินะ แล้วมันผิดตรงไหนที่ข้าจะมาทวงค่าเสียหาย ก็ในเมื่อโรงประมูลไม่มีท่าทีจะยอมจ่ายแต่โดยดี ข้าก็ต้องหาวิธีด้วยตัวเองของข้า กล้ามากนะที่มาทำเช่นนี้โรงประมูลของข้า เจ้าคิดผิดแล้ว ก็ชดใช้ค่าเสียหายมาสิ แล้วข้าจะคืนมันให้ เฮ้ยเปิดสวรรค์ระดับที่สี่เอ้ย กล้าดียังไงมาทำร้ายคนของโรงเตี๊ยมระดับหนึ่ง ไปให้พ้น เจ้าลนหาที่ตายเองนะ นี่มันกฎห้วงกาลเวลา เจ้าสามารถเชี่ยวชาญมันได้อย่างไร ลนหาที่ตาย ไม่มีใครมันกล้าที่จะทำเช่นนี้ในโรงประมูลของข้า ใครที่มันกล้า มันจะต้องตาย